เอาครับ วันนี้ไปเผาตอกันแล้วนะครับนะ ไปครับ สองสามคน สี่ห้าคนครับผม นู่นช่างนิกกี้นะครับ วันนี้ทำไม้ก้อยครับ ทำไม้ ต่อไม้ ไม้เอาไปสั้นแรง นู่นรังต่อแล้วไหมครับ นู่นดำๆ อยู่นู่น เผาแล้วครับ หัวค่ำเผาแล้ว ฝนก็ตก เสียดเหลือเชื่อ ควันแล้วครับผม รังต่อพลัดน้ำแล้วครับผม เสียดเหลือเชื่อ นี่ไปเอามาแล้วครับ รังเอียดเลยครับ รังไม่ใหญ่ที นะครับ มันเอาลูกออกมาแล้วนะครับนะ ล้างต้มครับ นี่ต้มก่อนครับ ลวก ลวกแล้วนะครับ เมื่อนี้ตำเครื่องครับ ตำเครื่องครับ ตำพริกไทย หัวเทียม หอม หัวหอมไม่ใส่ ใส่หัวเทียม แล้วก็ใส่น้ำมันร้อน แล้วก็คือตักเครื่องผัดก่อน ผัดให้มันหอมครับผม เลยใส่ตอไปเลย ใส่ตอไปแล้วครับ ตอที่เราต้มเล็กเดียวนะ นี่ก็คนใส่เครื่อง ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่ไรเข้าไป มาผัดนะ ผัดแล้วนี่เริ่มเข้าที่แล้ว มันเข้าที่แล้ว นี่ได้แล้วครับนี่ เสร็จแล้วครับ ชิม นี่ชิมนะครับ ชิมนะครับ ไอ้จ๋า ร้อนเลย แต่ว่าร้อน ร้อน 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 หรอย หรอย หรอยครับ หรอย หรอย ผ่าน